โรงเรียนมาลีวิทยานนทบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ คุณครูผู้สอนทีโชคครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์อีกครั้ง พบกับ Teacher โชคนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ หก นะครับ ในเรื่องของ I do my homework at seven thirty p m นะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ จะเป็นอะไรนั้นเราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู grammar หรือไวยากรณ์ตรงนี้เลยนะครับ ที่ teacher นะครับได้สั่งนักเรียนนะครับทำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ นักเรียนมาดูข้อแรกนะครับ นักเรียนสังเกตรูปนะครับอ่าเป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหมครับ ตื่นนอนนะครับ ตื่นนอนภาษาอังกฤษเรียกว่า get up นะครับ ตื่นนอนเวลาไหนนะครับ six a m นะครับหกโมงเช้านั่นเองครับ สามารถสร้างประโยคได้คือ I get up at six a m ฉันตื่นนอน หกโมงเช้านะครับ ข้อที่ สอง นะครับ ดูรูปภาพเลยนะครับ เป็นเด็กผู้หญิงกำลังอาบน้ำอยู่นะครับ อาบน้ำภาษาอังกฤษเรียกว่า take a shower take a shower นะครับ เวลาไหนเอ่ย เจ็ดนาฬิกาสิบห้า นาทีนะครับ หรือ six fifteen a m นักเรียนสามารถสร้างประโยคได้คือ I take a shower at seven fifteen a m ต่อมาครับ นักเรียนดูรูปภาพเลยนะครับ เป็นเด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรเอ่ยกำลังรับประทานอาหารเช้านะครับ นักเรียนก็อาจจะสังเกตได้มีไข่ดาวนะครับ มีนมนะครับ มีซุปนะครับอ่ารับประทานอาหารเช้าภาษาอังกฤษเรียกว่า have breakfast คำว่า have ตรงนี้นะครับอ่าแปลว่ากินก็ได้นะครับ หรือแปลว่ามีก็ได้นะครับ have breakfast แปลว่าอาหารเช้านะครับ เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ รับประทานอาหารเช้าตอนแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ หรือ eight thirty a m นักเรียนสามารถเขียนประโยคได้คือ I have breakfast at eight thirty a m ต่อมานะครับ นักเรียนดูรูปภาพนะครับอ่าเป็นเด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรเอ่ยกำลังนั่งทำการบ้านนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า do homework เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับ ก็ได้ทำการบ้านในเวลา seven p m นะครับ นักเรียนสามารถเขียนเป็นประโยคได้คือ I do homework at seven p m ต่อมาครับนักเรียนดูรูปภาพนะครับอ่าเป็นผู้หญิงกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่นะครับ อ่านหนังสือนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า read a book เวลาที่เด็กผู้หญิงคนนี้อ่านหนังสือคือ eight twenty p m คือสองทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ นักเรียนสามารถเขียนเป็นประโยคได้คือ I read a book at eight twenty p m ต่อมานักเรียนดูรูปภาพนะครับ เป็นเด็กผู้หญิงกำลังนอนอยู่นั่นเองครับ เราใช้ภาษาอังกฤษคือ go to bed เวลาที่เด็กผู้หญิงคนนี้เข้านอนก็คือ nine p m ก็คือสามทุ่มตรงนั่นเองครับ นักเรียนสามารถเขียนเป็นประโยคได้คือ I go to bed at nine p m สำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะครับก็คือ phonics นะครับ เป็นการออกเสียงนะครับ ออกเสียงตัวไหนครับ ตัว A นะครับ ว่าออกเสียงอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอการออกเสียงตัว A กันเลยนะครับ ว่าออกเสียงอย่างไรนะครับ
A is for a, a, apple, a, a, apple, a, a, apple.
เมื่อนักเรียนได้ชมคลิปการออกเสียงตัว A ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์กันเลยนะครับ คำแรกครับ
Car.
Car C A R car รถยนต์
Far.
Far F A R far ไกล
Jar.
Jar J A R jar แปลว่า โหลนะครับ
Bark.
Bark B A R K bark แปลว่า เห่านะครับ
Dark.
Dark D A R K dark แปลว่า มืดนะครับ
Father.
Father F A T H E R father แปลว่า พ่อ
Farmer.
Farmer F A R M E R farmer แปลว่า ชาวนา
Market.
Market M A R K E T market แปลว่า ตลาด สุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะครับ Teacher มีกิจกรรมหรือการบ้านสำหรับนักเรียนนะครับ Teacher ก็จะให้นักเรียนเติมคำที่หายไปนะครับทำแบบฝึกหัดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะครับอ่า My father and I are at school คำที่หายไปในประโยคนี้ก็คือ father นะครับ หรือข้อที่สองนะครับ นักเรียนดูรูปภาพนะครับ แล้วก็นำคำมาเติมให้ถูกต้องนะครับ ก่อนส่งการบ้านนะครับ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อย Teacher จะได้ตรวจงานให้นักเรียนได้อย่างถูกต้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ